การบันทึกระบบขายและรับจองสินค้า เราจะเข้าไปที่ระบบขายและรับจองสินค้า เข้าไปที่ขายสินค้าและบริการ ในการขายสินค้าเราสามารถเลือกขายสินค้าได้ ขายเงินสดกับขายเงินเชื่อ อยู่ที่บริบทว่าโจทย์ให้วิเคราะห์รายการค้าในการขายว่าเป็นขายแบบเงินสดหรือว่าเป็นขายแบบเงินเชื่อ โดยเราสามารถจะดูที่ใบเสร็จรับเงินกับใบแจ้งหนี้ ตรงนี้จะเป็นตัวบอกว่าเราจะเลือกการขายแบบไหน ขอยกตัวอย่างการขายเป็นเงินสดให้ดูหนึ่งรายการ คลิกเข้าไปกดโอเค เสร็จแล้วให้กด เอฟ สาม เพิ่ม เลขที่เลขที่อ้างอิงถ้าโจทย์กำหนดมาเราก็ใช้ตามที่โจทย์ให้มา แต่อันนี้เราถ้าไม่ให้เราก็สามารถให้เครื่องรันให้ ใส่วันที่ตามที่โจทย์ให้มาสมมุติ ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งห้าแปด อ๋อ ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง อ่ะ ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งหกสาม นะคะ ลูกค้ารหัส ใส่จุด enter เลือกลูกค้าที่เราสร้างไว้ในฐานข้อมูลขึ้นมานะคะ ของครู